Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ศิรินะคะ พาเพื่อนๆเข้าครัวค่ะ ก็มาทำเมนู หมูผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ ค่ะ สิ่งแรกเราไปดูวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำนะเพื่อนๆนะ วันนี้จะใช้หมูเนื้อสันนะคะ เป็นหมูเนื้อสันใน นะคะไปได้เนื้อสันมา ค่ะ แล้วก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทย น้ำมันหอยค่ะ เกลือ ผงปรุงรสดี น้ำตาลค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นวัตถุดิบที่ต้องใช้สำหรับเมนู หมูผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ ไปติดตามชมนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ อย่างแรกเราเอา เนื้อหมูมาหั่นก่อนนะคะ นี่เนื้อสวยๆ สวยเลยเนื้อสวยๆเลย แล้วหั่นแล้วก็ หั่นแนวนอนนะเพื่อนๆนี่ อย่างนี้นะคะ นี่ ชิ้นหมูจะได้ออกมาสวยๆ หั่นแนวนอน แนวนอนให้เฉลียงมีดนะคะ นี่นะคะ เฉลียงมีดลงไปอย่างนี้ เนื้อหมูก็จะได้ออกมาสวยๆนะคะ เป็นชิ้นสวยๆ ชิ้นจะบางๆ ใหญ่ๆ เห็นไหมคะ อย่างนี้นะคะ เวลาไปผัดก็สวยงาม น่าทาน นะ เนื้อสันจะเป็นเนื้อที่เนื้อนุ่มนะคะเพื่อน เนื้อนุ่มทานอร่อย ก็จะเอาไปผัด นะคะ จะได้เนื้อสวยๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไป เตรียมตัวทำ โขลก กระเทียมพริกไทยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะมา โขลกกระเทียมพริกไทย รากผักชี นี่นะจ๊ะ สามเกลอ สามสหายใส่ลงไป ไม่ต้องโขลกจนละเอียดก็ได้นะคะเพื่อนแค่พอหยาบ นี่ค่ะเพื่อนๆสามเกลอกระเทียมพริกไทย ตำเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็มาผัดกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเทน้ำมันลงไปก่อนนะคะ2 ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ แล้วก็ พอน้ำมันเริ่มร้อนนิดหน่อยนะคะ มันเริ่มร้อนนิดหน่อย ให้ใส่เกลือลงไปนิดนึงเวลาผัด เนื้อหมูก็จะได้ไม่ติดกระทะนะเพื่อน ตามด้วยสามสหายเลยนะคะ เราจะเจียวพริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ ให้หอมนะคะให้หอม แล้วค่อยใส่เนื้อหมูลงไปนะคะเพื่อนๆนะคะ เคล็ดลับของเรานะคะเพื่อนๆเนื้อหมูใช่ไหมคะอันนี้เนื้อหมูเราจะใส่ซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆใส่ซีอิ๊วนะคะ ลงไปคลุกก่อนผัดนะเพื่อนๆใส่ซีอิ๊วลงไป ใส่ซีอิ๊วลงไปคลุกเสร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้ นะคะ สามเกลอเราก็เริ่มเหลืองหอมแล้วใช่ไหมคะเราใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อลงไปเลย ตอนนี้เนื้อหมูก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆต้องให้สุกอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้นะคะสุกประมาณนี้ เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไป นะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ผัด ให้เข้ากันนะ เพิ่มความหอมสักหน่อยกับซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวสักหน่อยซีอิ๊วดำสักหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันนะเพื่อนๆซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วดำไปสักนิดนึง นิดเดียวนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสีเข้มไปมันจะดูไม่น่าทาน นะคะหมูก็เริ่มสุกเรียบร้อย ถ้าหากเราชอบให้มีน้ำขลุกขลิกนะเพื่อนๆเราใส่แป้งข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพดสักนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะใส่ไปผสมกับน้ำนะคะ ผสมกับน้ำสัก2ช้อนแกงประมาณเนี้ยเนี่ย แล้วเราก็ใส่ เทลงไปเวลาเราผัดหมูใกล้จะสุกนะคะ เนี่ย พอพร้อมเสิร์ฟแล้วเราก็เทลงไป แล้วเราก็ผัดเนี่ยนะคะเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆสำหรับเมนูหมูผัดกระเทียมก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยไปจัดจานกันได้เลยค่ะเพื่อนๆก็สำหรับเมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้พี่ศิริทำคลิปดีๆมาแชร์บอกเพื่อนๆนะคะให้เพื่อนชม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆของเรานะคะสำหรับเมนูนี้สำเร็จแล้วจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะเพื่อนๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 na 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 na. Na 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 na.